สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เลขเด็ดหวยดัง เลขเด็ดหวยดัง channel แอดเจนะครับ วันนี้ประจำวัน 16 ธันวาคมนะครับ วันหวยออกแห่งชาตินะครับ ผู้ใดถืกเลขถืกเบอร์เนี่ย ผู้ใดมีโชคมีชัยครับ 36 63 นะครับ 21 12 ล่างบ้างเอ่ยนะครับ ยินดีนำนะครับ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มีโชคมีลาภก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนฉลองปีใหม่ <laughs> แอดก็ให้ในส่วนของ 21 12 นะครับ ในส่วนของล่างนะครับ กับสามเซียนนะครับ สามเซียน สรุปสามเซียน แล้วก็ 36 นะครับ เป็นเลขสรุปบนนะ ก็ท่านใดได้ชมนะครับ หรือมีโอกาสได้รับชมนะครับ นำไปใช้งานก็มีโอกาสได้โชคไปนะครับ ก็ใครเอาไปใช้งานก็ได้โชคได้ชัยก็แสดงความยินดีนำนะครับ ทางช่องไม่มีอะไรมากนะครับ ผู้เบิ่งนะครับ ผู้ชม ถืกหวยถืกรางวัลนะครับ ลอตเตอรี่ ถูกหวยถูกเบอร์นี่ก็ยินดีด้วยแล้วนะครับ นี่ก็คือความมุ่งหวังของทางช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับ ที่นำข้อมูลต่างๆ มาเรียบเรียงนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ประเมินหาความน่าจะเป็นในการถูกรางวัลมากที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะนำมาปล่อยต่องวดในส่วนของเด่นล่างด้วยนะครับ เด่นล่างมีอะไรบ้างนะ แล้วก็มาสรุปกันดูซิว่าในส่วนของปล่อยต่องวดเนี่ย เอาล่างก่อนนะครับ วันนี้เอาล่างก่อน แล้วก็เด่นล่างมีอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูเด่นล่างเรามาดูในส่วนของไผเนี่ยแม่นหลังหวยออกกันบ้างนะครับ หรือว่าให้ดีเดินดีนะครับ อ่ะ มาส่วนของ เอาบนหรือล่างก่อนดี เอาบนหรือล่างก่อนดี มันอยู่ด้วยกันไหม ทั้งบนทั้งล่าง เอาล่างก่อนก็ได้นะครับ เอาล่างก่อนก็ได้ ประกาศผลรอบนี้นะครับ หวยออก เอาลืมไปสิ <laughs> ลืม ประกาศผลรอบนี้นะครับ รางวัลที่ 1 ก็ 097863 นะครับ สาม เลขบนที่เอิ้นบ้านเฮาเอิ้นเลขบนก็คือสามตัวก็ 863 นะครับ สองตัวก็ 63 เลขล่างหรือเลขท้ายนะครับ ก็คือ 21 นะ ตอนนี้ก็ประกาศผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไผผ่านส่งการบ้านถืกเนี่ย ส่งการบ้านถูกกันไหมนะครับ สิได้เกรด บ่ได้เกรดนะ นะ เด่นล่างของทางช่องนะครับ วันนี้ก็จะให้เหมือนกันนะครับ เด่นล่างตัวนี้ก็หวยออกไปอะไร หวยออกไปที่ 21 มีไผมักแน่ 21 พี่น้อง <laughs> เข้าไปที่ 1 นะครับ โอเค ผ่านนะครับ เด่นล่างเดินดีก็เดินดีสมชื่อนะครับ ก็ผ่านไปที่ 2 นะครับ เด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรที่ใช้ประจำประจำเลยนะครับ มาทั้ง 2 ตัวนะครับ 1 กับ 2 วันเลศหลุดไปนะครับ วันผ่านไปที่ 2 นะครับ อีกสูตรหนึ่งไม่มานะ สูตรของคานก็ผ่านไปที่ 2 นะครับ ผ่านนะครับ เด่นล่างเดินดีตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ เอามาใหม่ ของชุมแพผ่านนะครับ ชุมแพมาขึ้นเวทีก็ผ่านรอบนี้ กระดาษไปที่สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ผ่านทั้ง 2 สูตรนะครับ จับคู่ได้ด้วยนะครับ แอตตาไม่ผ่านนะครับ โอ้ หลายชุดเลย ที่มี 5 5 5 5 5 บรรดา 5 ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ศรีสะเกษวิ่งไม่ผ่านเลย วิ่ง 9 นะครับ คนวิ่ง 9 กันเยอะนะรอบนี้ 5 เองไม่ผ่านนะครับ เด่นรอบแรก 5 กับ 9 นะครับ ตกรอบไปนะ ก็เลยมาทำคอนเฟิร์มข้อมูลนะครับ ในส่วนของ EP 2 นะครับ แอดแสงเดือนผ่านนะครับ คนวันอังคารนี้ผ่านอยู่แล้วนะครับ วินดี้ที่จับ 3 เซียนชนกันก็มี 3 เจ้านี่แหละนะครับ เดี๋ยวเอามาดูกัน SB ผ่านรอบนี้ผ่านนะครับ คนมีกระตังผ่านอยู่แล้วนะครับ นาคิโนผ่าน 2 ตัวเลยนะครับ หนูน้ำทิพย์ เวลคัมมาแล้ว ผ่านหมดนะครับ กระดาษ 2 หลุดไป ฉะนั้นเด่นตอนสรุปจะได้เด่นไปที่ 2 กับ 9 นะครับ มาที่ 2 เพราะหวยออกไปที่ 21 นะครับ ผ่านตัวเด่นนะครับ จับตัวเด่นผ่านนะครับ ตัวเด่นผ่าน ที่ไม่ผ่านในการจับคู่เพราะว่าเราไม่มี 1 มาจับเซตนะครับ ก็ได้ 2 แอดสรุปไปที่ 26 ตัวนี้นะครับ 27 ตัวนี้เนี่ย 27 21 มันออกไปที่ 21 นะครับ หวยออกไปที่ 21 เข้าไปที่ตัวเด่นนะครับ แต่ตัวจับคู่ 1 ไม่มาประกบ เพราะว่าเราไม่ได้ประกบคู่นะครับ ส่วนของแอดดังเมสไซก็ผ่านนะครับ ที่แอดทำลูกศรมาร์กไว้ชี้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ลูกศรชี้ลงมาให้เล็งตรงนี้ ให้เล็งตรงนี้ แถว 2 แถวนี้ให้เล็งไว้ครับ ระหว่าง 7 กับ 1 ก็มาที่ 21 นะครับ แล้วก็ตัดยอดไปที่ 21 ตัวนี้นะครับ ของแอดดังเมสไซผ่านนะครับ ส่วนแอดกุ้งก็ผ่านไปที่ 2112 ชนกันทีไรมาทุกที มีแอดกุ้งกับแอดดังเมสไซนะครับ งวดที่ 12 ยังไม่หลุด ข้ามปี 68 เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับ กับแอดกุ้งกับแอดดังเมสไซนะครับ ในส่วนของสามเซียน สามเซียนว่าไง สามเซียนมีสุดยอด หวยออกไปที่ 21 นี่มาตัวหนึ่ง ชนตัวไหนมาตัวนั้น ชนแล้วเป็นออกนะครับ นี่คือสามเซียนเขาแหละ ไม่เคยผิดสักงวดตั้งแต่เก็บสถิติมานะครับ ไล่สถิติมานี่ยังไม่ผิดเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวดูกันไม่ค่อยเยอะ อาจจะบ่มักบ่รู้นะครับ แอดก็จับเซตของสามเซียนออกมา ตัวชนก็คือสี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งที่แอดบอกนะ ก็คือมาที่ 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวไม่ชนก็นำมาประกบคู่ก็จะได้ตัวนี้นะครับ หวยออกไป 21 นะครับ 21 ตัวนี้นะครับ จับเซตก็ได้ที่ 21 ตัวนี้นะ แต้มมาที่ 3 นะครับ แต้มไว้ใจได้สำหรับล่างนะ มาที่ 3 เน้นไปที่ 8 แต่มาที่ 3 ไม่เป็นไร ที่แอดก็บอกเอามาตั้งสี่ตัว เอาสองตัวมันเสี่ยงไปนะ จับคู่ชุดพิเศษนะครับ เน้นไปที่ 2 ตัวนี้นะครับ ไม่ทำงาน แต่มาเน้นตัวเข้าตัวรองตัวนี้นะครับ ส่วนของล่าง ถ้าใครได้ดูน่าเสียดายนะ หลายท่านอาจจะไม่ได้ชม แต่หลายท่านก็ชมนะครับ ก็พยายามคัดจาก 16 ชุดมาให้เหลือแค่ 5 ชุด แค่เนี้ยพี่น้อง <laughs> แค่นี้จริงๆนะ สองเดินเนี่ยมีสองนี่ สองแค่นี้เองนะ มีสองแค่สองตัว 26 กับ 21 นะ แอดก็บ่เอาคือกันละมา 21 มันเคยออกไปแล้ว บ่แม่นดอกพี่น้อง นี่ก็คือของล่างนะครับ ส่วนของล่างเราก็ผ่านไปที่ชุดสรุป ตัวเน้นอาจจะไม่คอมเมนต์ อาจจะไม่นั่น แต่มาชุดรอง ตัวรองตัวของสามเซียนตัวนี้นะครับ ส่วนของบนนิดนึง ไปดูบนกันนิดนึง บนมันมีตัวไหนน่าติดตามต่อนะครับ ในปี 67 เอ้ย ในปี 68 ปี 68 บนมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจบ้างนะ ก่อนที่จะไปดู เอาบนล่างกันก่อน บนล่างสูตรโบราณรอบนี้หลุดนะครับ หลุดก็ว่าหลุด 0 กับ 5 ไม่ทำงานสักตัวเลยนะครับ ชุดฟันวัดใจนะ ชุดวัดใจ เลขนำโชคมาที่ 6 นะ ไม่มา 7 นะครับ บังเอิญมาที่ 3 จับคู่เลยบนนะครับ 1 นะครับ คนเมืองลิงมาที่ 1 นะ สูตรเนี้ยที่แอดบอกว่าสูตรเนี้ยมันเดินดีนะครับ จับคู่บนล่างได้สบายๆ มาทั้งบนมาทั้งล่างสูตรนี้นะครับ แอดก็เลยเอา 7 มาเด่นตัวเดียวเลย เพราะว่า 7 มันค่อนข้างจะเด่นกันเยอะ แล้วก็เอาเซตเนี้ยนะครับ มาจับในเซตรวมทั้ง ประจันบานของนำโชค เลขนำโชคด้วยนะครับ หวยออกไปอะไรล่ะ หวยออกไป 863 แล้วก็ 21 นะครับ 863 เขียนดีๆ นิดนึง 863 จริงๆ มันน่าจะมา 73 นะ <laughs> จริงๆ มันน่าจะมา 73 ตัวนี้นะ อ่ะ มา 21 ก็ยังเข้านะครับ สำหรับประจันบาน 3 6 ไม่ปรากฏนะครับ จึงไม่มีตัวประกบนะ แล้วก็ 21 ก็อยู่ตรงนี้อีกเช่นเดิมนะพี่น้อง 6 กับ 7 นำโชคมาเด่นที่ 6 นะ มาเด่นที่ 6 863 21 นะครับ มาที่ 6 ตัวนี้นะครับ 7 ไม่ทำงาน 61 63 เอามาสิ เกริ่นๆ ว่าเป็นเลขดับนะครับ ไม่ดับซะงั้น <laughs> เด่นก็มานะครับ เด่นข้างในบนก็มา 63 สองตัวเลยนะ 0 เลขที่ไม่น่าลงทุนผ่านนะครับ ในส่วนของเลขที่ไม่น่าลงทุนเอามาดูสักนิดหนึ่ง ล่างผ่าน บนผ่าน จบนะ 0 ดับบน 5 ดับล่าง ผ่านนะ โอเค สำหรับเลขนำโชค ตัวนี้มาคู่กันเลยนะ เลขนำโชค เดี๋ยวเรามาตามกันต่อสำหรับเลขนำโชคนะครับ นำโชคสมชื่อนะครับ ถ้าใครเอาไปใช้งาน แต่แอดจับให้นะครับ ในส่วนของตารางเลขล็อกมันไม่เดินมา 3 นะ แต่เด่น 6 ผ่านนะครับ อ่ะ นี่คือบนล่าง บนล่างก็ผ่านไปนะครับ ชุดวัดใจ 1 เป็น 1 2 ครับ <laughs> มันมา 1 ตัวนี้ แล้วก็มา 2 ตัวนี้นะครับ นะครับ สรุปบน บนมีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะได้ตามถูกนะ ของแอดจันคงจะได้พักกันบ้างนะครับ หวยออกบนไปที่อะไรล่ะ 863 นะ 863 ตัวรอง 3 เราผ่านเด่นนะครับ ส่วนเด่นจัดๆ ไม่มา มาไปที่ 100 <laughs> ปักหลักไปที่ 100 เลยนะครับ อันนี้ก็เข้าไปที่ตำแหน่ง 100 นะครับ อันนี้ก็เข้าไปตำแหน่ง 100 เหมือนกันนะครับ วินดี้ วินดี้ก็ไป 100 เหมือนกัน โอ้ย 8 ก็เยอะเหมือนกัน น่าจะ 83 นะพี่น้อง แอดแสงเดือนผ่านนะครับ SB SB ไม่ผ่านนะครับ แต๋วจ๋าจ๋าแต๋วผ่านไปที่ 3 นะครับ โอเค ผ่าน เนี่ยที่แอดดอกจันไว้เนี่ยเดินดีมากๆ สำหรับแอดมาลีนะครับ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้จักคุ้นเคยกันเท่าไหร่แอดมาลีนะ แต่เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนๆ เลย สองตัวบนเนี่ย นี่นะ ส่วนแอดนานาหลุดไปนะครับ แอดตะก็ผ่านไปที่ 3 นะ คมเพชรนี่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ คนมีกะตังก็ผ่านไปที่ 6 นี่ผ่านนะครับ จ่าเขาขวดนี่ก็ผ่านนะพี่น้อง จะได้รู้ว่าเราต้องตามตัวไหนบ้างนะครับในปีหน้านะ ส่วนจับคู่แอดเด่นไปที่ 8 กับ 7 กับ 8 นะครับ เพราะมันมีจำนวนเยอะที่ชนกันเยอะที่สุด แอดวงกลมไปที่ 83 นะครับ แต่หวยออกไปที่ 863 เข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้ 63 นะครับ ถ้าใครได้ดูก็มีหลายท่านที่ดูนะครับ ชมคลิปนี้อยู่ก็คงว่าเอาไปคัด แอดบอกว่าเอาไปคัดเองได้นะครับ แอดก็จับตัวรอง กลัวตัวเด่นมันไม่มาเว้ยพี่น้อง ไอ้ 7 ตัวเนี้ยกลัวมันไม่มา มันก็เข้าตัวรองตัวนี้นะครับ ก็เอามาจับคู่เลย ถ้ามาจับคู่เฉยๆ ในเซตเนี่ยมันจะหลุดนะครับ แอดก็เลยว่ากลัวมันหลุดเนี่ย ขีดเส้นใต้ให้ดูด้วยเนี่ย ขีดเส้นใต้เพราะว่ามีสามเด่นนะครับ ก็มีเด่นอยู่แค่เนี้ย หนึ่ง สอง สาม นะ ก็มีแค่เนี้ยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ที่ขีดเส้นใต้ให้ ถ้าใครดูไปย้อนไปดูคลิปได้ เดี๋ยวจะว่าแอดโต <laughs> ได้ตั๋วกันว่าแม่นเด้ เออ นะ มันก็เข้า ไม่ใช่ไม่เข้านะครับ ใครมีโชคนี่แหละครับพี่น้อง ก็เอิ้นว่าวาสนาละครับ วาสนา <laughs> อ่ะ มาเด่นล่างกันก่อน เบิกโรง เปิดเนตร เบิกโรง ในส่วนของ 2 มกรา ไม่ใช่ 30 ธันวาเหมือนเดิมนะพี่น้อง ย้ายไปวันที่ 2 มกราเด้อ หวยออกเด้อ อย่าไปจำผิดเด้อ คนเคยติดแต่ว่า 30 ธันวาก่อนเข้าดาวมันบ่แม่นเด้นะครับ อ่ะ เด่นล่างของทางช่องนะครับ สูตรเด่นล่างของทางช่องนะ รอบที่แล้วก็ผ่านไปที่ <coughs> 1 นะครับ รอบนี้ก็จะเป็น 7 ไม่ต้องบวกกันให้ยุ่งยากนะ เพราะว่าบางคนก็ดูไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้สูตรหนึ่ง มีสูตร 2 นะครับ เอามาให้ดูหลายๆ สูตรเลย สูตร 2 ก็จะมี 1 กับ 2 เที่ยวที่แล้วก็ 1 กับ 2 เที่ยวนี้ก็ 1 กับ 2 อีกแล้ว อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตร 3 สูตร 3 มีอะไรบ้าง สูตร 3 ถ้าจะเอาไปจับคู่กันก็ได้พี่น้อง สูตร 3 มีตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของปล่อยต่องวดเด่นล่าง 2 มกราเนี่ย 68 เนี่ยนะครับ ตัวที่น่าสนใจ ตัวนี้เลขตัวติดล่างมีสิทธิ์มีคีกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ มีคีกอยู่ตัวหนึ่งเป็นอย่างน้อย แล้วก็จะมีคู่มาประกบไหม ไม่รู้ อาจจะคู่คี่ คี่คี่ก็ได้นะครับ ตัวที่น่าสนใจก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ชนกันตัวนี้ก็คือ 1 ไม่ใช่ไม่หรอก 1 ก็ไม่ทราบนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเซตนี้เขาจับกันได้นะครับ ก็จะมี 1 นะ เลข 1 ตัวนี้นะครับ เลข 5 ตัวนี้นะ ที่จะเด่นๆ ได้ในส่วนของล่างนะครับ ก็มีสองตัวนี้พี่น้อง ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันชนกันตรงนี้ ชนนี่ 5 กับ 5 เด่นกับ 1 นะ รอบที่แล้วก็ชนกันตรงนี้แหละ 2 กับ 1 มานำกันอาละ <laughs> รอบที่แล้วเนี่ย 2 กับ 1 มานำกันอาลาดเลยนะครับ รอบนี้ก็จะได้นี้ 2 มกรานะครับ แหกหมาน ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ปีแห่งปีงู ผู้ใดย้านงูระวังเด้อครับ ผู้ใดย้านงูนะ ปี 68 คือปีงู ปี 67 คือปีมังกร หรือปีงูใหญ่ คันภาษาพรหมชาติเพิ่นเอิ้นงูใหญ่นะครับ ถ้าภาษาทางโหราศาสตร์เพิ่นก็จะเอิ้นมังกร หรือทางฮวงจุ้ยเขาจะเรียกมังกรนะครับ ปีหน้าเป็นปีมะเส็งงูเล็กนะ งูเล็กก็ลำบากนิดนึง งูใหญ่ก็ลำบากขนาดนี้แล้ว งูเล็กจะลำบากตื่มส่ำใดก็ประคับประคองชีวิตตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะ ปีหน้าเนี่ยเจ็บป่วยกันเยอะนะ ระวังดีๆ มีโอกาสเจ็บป่วยแบบกะทันหันกันพรวดพราดพรวดพราดนะ ยังไงก็ทำบุญทำทานกันไว้นะ ทำบุญทำทานกันเถิดพี่น้อง <laughs> นะ ปีใหม่ก็ไปปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญทำทานกันบ้างนะครับ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลต่อตัวเองนะ เป็นสิริมงคลต่อวงศ์ตระกูลนะครับ เราจะได้อันไหนหนักเป็นเบา เบาเป็นหนักนะ จะได้ไม่อันนั้นกันนะครับ จริงๆ อยากจะบอกหลายกว่านี้นะพี่น้อง แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็สิว่าแอดนู่นนี่นั่นอีกนะ เอาส่ำนี้ล่ะ <laughs> ผู้ใดอยากฮู้หลายกว่านี้ก็แอดไลน์มาถามได้ สิตอบให้ชัดๆ นะ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยบ่แม่นอยู่พี่น้องนะครับ ปีหน้าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ดอก ปีหน้าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ นี่ก็บอกเกริ่นๆ กันไว้ ปีใดมันสิดีละแอด โอ้ย อยากให้มันดีอยู่พี่น้อง ปี 70 นี่แหละ เล็งๆ เข้าไว้ <laughs> เอายาหม่องทาไว้พี่น้อง ผู้ใดปวดหัวเวียนหัวก็เอายาหม่องทาไว้นะ อ่ะ เด่นล่างเราปล่อยต่องวดนะครับ แล้วก็ไม่ว่ากันในแต่ละสเต็ปของหวยแต่ละรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะบนหรือล่าง หรือว่าบนล่าง จับเด่นจับคู่ อ่ะ นะ รอบนี้ก็ถือว่าผ่านกันไป ไปด้วย อาจจะไม่เป๊ะนะครับ อาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่าก็พอที่จะหาตัวไปมีโชคมีชัยกันได้ อ่ะ ความสุขเป็นของทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วย กับเลขเด็ดหวยดังนะ 2 มกราคม เจอกันอีกทีนะครับ ในส่วนของปีใหม่ปีหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขปลอดภัยทุกจากกิโลเมตรนะครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ